สวัสดีครับ เรากลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในช่วงของวันว่างๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะนานหน่อยนะครับ เพราะว่าเพิ่งจะเริ่มว่างนะครับ ก็มาในคลิปนี้นะครับก็อยากจะพูดถึง การพัฒนานะครับของทีมนะครับบังเอิญเนี่ยนะครับ เมื่อช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับได้เดินทางไปทางภาคใต้เพราะว่า ได้รับเชิญนะครับให้ไปพูดเรื่องของ การทำงานร่วมกันนะครับของครูนะครับแล้วที่ที่สำคัญก็จะเป็นเรื่องของจรรยาบรรณของคุณครูด้วยนะครับผมก็เลยตั้งเป็น หัวข้อว่ารูปแบบการพัฒนาการของครูสู่ทีมนะครับหรือสู่การทำงานร่วมกันนะครับ หลักในการพูดนะครับในเรื่องของการทำงานร่วมกันเนี่ยหรือการสร้างทีมเนี่ยผมก็เริ่มต้นด้วยเรื่องของปกติเลยนะครับพื้นๆเลยก็คือ forming นะครับก็คือการก่อตัวนะครับหรือเป็นเรื่องของการที่เรามารวมตัวกันนะครับเป็นสมาชิกร่วมกันนะครับอยู่ในองค์กรนะครับจากนั้นก็มาเรื่องของ storming นะครับ ช่วงนี้จะเป็นช่วงของที่มีความขัดแย้งทางด้านความคิดนะครับเพราะว่าจะมีในเรื่องของการระดมความคิดแสดงความคิดเห็นนะครับและช่วงนี้ forming มาถึง storming เนี่ยจะเป็นช่วงที่ จะใช้เรื่องของความรู้สึกนะครับความรู้สึกเข้าหากันนะครับจากนั้นพอจาก storming เสร็จแล้วก็มา norming นะครับช่วง storming norming เนี่ยจะเป็นเรื่องของการคิดร่วมกันและนะครับเป็นช่วงของการที่สร้างบรรทัดฐานนะครับหรือกำหนดทิศทางเป้าหมายของของทีมเรานะครับว่าจะไปทางไหนกำหนดกฎระเบียบในการอยู่นะครับจากนั้นจาก norming มา performing ก็เป็นช่วงของ work และเป็นช่วงของการปฏิบัตินะครับก็คือการทำงานร่วมกันในสิ่งที่เราคิดทั้งหมดเอามาทำให้เกิด ผลนะครับหรือเป็นไปตามเป้าหมายจากนั้นเรามาดูนะฮะเรื่องของเอ่อเพื่อโยงเข้ากับเรื่องของจรรยาบรรณของของครูเนี่ยนะครับผมเอามาจาก ของครุสภานะครับ ครุสภาเนี่ยเขาจะบอกว่าจรรยาบรรณของครูเนี่ยมีห้าบทบาท กับเก้าข้อนะครับบทบาทแรกเนี่ยก็คือต่อตัวเองนะครับต่อตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นการเป็นคุณครูเนี่ยนะครับ ต่อตัวเองเนี่ยบทบาทต่อตนต่อตัวต่อตัวเราเองเนี่ยนะครับ ข้อแรกเลยก็คือเรื่องของการพัฒนาตัวเองอยู่เสมอนะครับอันนี้ก็จะคล้ายๆกับองค์กรทั่วๆไปนะครับซึ่งคล้ายๆกับองค์กรหรือบริษัทเอกชนหรือข้าราชการนะครับในหน่วยงานต่างๆนั้นต้องรู้จักการพัฒนา ตนเองอยู่สม่ำเสมอนะครับไม่ว่า จะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีหรือความรู้ใหม่ๆหรือรูปแบบใหม่ๆทักษะการสอนใหม่ๆนะครับต้องพัฒนาตนเองอยู่เสมอนะครับเพื่อที่ จะให้ตอบรับนะครับกับ นักเรียนนะครับตัวที่สองเนี่ยก็คือต่อวิชาชีพนะครับต่อวิชาชีพเนี่ยนะครับส่วนใหญ่เนี่ยนะครับไม่ว่าใครจะอยู่อาชีพไหนก็แล้วแต่นะครับอยากให้พวกเรารู้สึกรักและศรัทธาในอาชีพของตัวเองนะครับอันนี้ผมไปทำให้คุณครูก็เป็นเรื่องของรักและศรัทธาในอาชีพครูนะครับต้องศรัทธาในอาชีพตัวเองนะครับตราบใดถ้าเกิดเราไม่ศรัทธาในอาชีพตัวเองนะครับเราจะไม่สามารถสอนให้คนอื่นเป็นคนดีได้นะครับตัวที่สามเนี่ยสำคัญมากก็คือต่อผู้รับบริการ นะครับผู้รับบริการเนี่ยนะครับในที่นี้เราพูดถึงลูกศิษย์นะครับก็คือต้องลากเมตตาต่อศิษย์แล้วก็อบรมสั่งสอนสิ่งที่ดีงามดีงามให้กับศิษย์และที่สำคัญครูต้องเป็นแบบอย่างที่ดีด้วยนะครับแล้วก็ไม่ทำร้ายทั้งกายวาจาใจต่อศิษย์ ไม่แสวงหาผลประโยชน์จากตำแหน่ง นี่คือต่อผู้รับบริการแต่จริงๆในภาพจริงๆแล้วเนี่ยต่อผู้รับบริการเนี่ยไม่ใช่เฉพาะลูกศิษย์อย่างเดียวนะครับยังมีผู้ปกครองด้วยนะครับครูต้องรู้จักใช้คำพูดในการสื่อสารนะครับเอ่อณที่นี้เนี่ยนะครับไปครั้งนี้นะครับ ก็มีผู้บริหารบางคนบอกว่าอยากได้เรื่องของ positive communication นะครับก็คือการสื่อสารในแง่บวกผมบอกง่ายๆเลยการสื่อสารในแง่บวกก็คือง่ายๆเวลาเราพูดไปพูดกับใครก็แล้วแต่นะครับ คือสังเกตง่ายๆถ้าเกิดได้ความสัมพันธ์กับคนรอบข้างนะครับอันนั้นแหละฮะ แง่บวก นะครับคือพูดยังไงก็ได้นะครับ อันนี้เอาไว้อธิบายในเรื่องของการสื่อสารอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัวที่สี่เนี่ยนะครับบทบาทที่สี่ก็คือต่อผู้ร่วมประกอบวิชาชีพก็คือต่อเพื่อนครูนั่นเองนะครับถ้าเกิดว่าเป็นเป็นเรื่องของบริษัทเอกชนก็ต่อผู้ร่วมงานนะครับก็คือรู้จักช่วยเหลือเกื้อกูลกัน นะครับมีการช่วยเหลือนะครับถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะครับตัวบทบาทสุดท้ายเนี่ยก็คือต่อสังคมเนี่ยก็ว่าคุณครูเนี่ยต้องเป็นผู้นำที่ดีในการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยเราสังเกตไหมฮะว่าคนเป็นครูเนี่ยไปอยู่เนี่ยโดยเฉพาะต่างจังหวัดเนี่ยนะครับประชาชนทั่วไปเนี่ยจะยกย่องให้คุณครูเป็นผู้นำตลอดในเรื่องของการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยนั้นครูต้องเป็นผู้นำนะครับในการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยและที่สำคัญต้องเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับ ไม่เฉพาะต่อศิษย์นะครับมันก็ต้องต่อสังคมแล้วก็ต่อประชาชนทั้งหมดด้วยนะครับอย่าลืมนะครับอาชีพครูเนี่ยนะครับมันมากับความคาดหวังของนักเรียนของผู้ปกครองหรือของใครหลายๆคนนะครับว่าเราจะเจอครูในรูปแบบที่ดี นะครับ นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็หวังว่า เพื่อนๆนะครับจะได้รับประโยชน์นะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบนะครับขอความกรุณาช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ